เรตติ้งละครคู่เวร EP 8 ถึง 10 ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับการอัพผลเรตติ้งละครของทางช่อง 3 ค่ะ วันนี้มาอัพผลเรตติ้งละครหลังข่าวกันค่ะ กับละครคู่เวรค่ะ ผลเรตติ้งที่ออกอากาศไปเมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 24 ถึง 26 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมานะคะ เดินทางมาถึง EP 10 แล้วล่ะค่ะ กับละครคู่เวรค่ะ ก็หมายความว่าเหลือเพียงอีกไม่กี่ตอน น่าจะประมาณ 6 ตอน หรือว่ามากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะได้อำลาหน้าจอกันแล้วล่ะค่ะสำหรับละครคู่เวรของทางช่อง 3 ค่ะ ดูเรตติ้งกันดีกว่าค่ะ เรตติ้งละครคู่เวรค่ะของ EP 8 ค่ะทำได้ที่ 2.3 ค่ะ ตามด้วย EP 9 ค่ะ EP 9 ได้ 2.6 ค่ะ และ EP 10 กับละครคู่เวรได้ 2.7 ค่ะเรียกได้ว่าตัวเลขก็เริ่มจะขยับขึ้นแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าจะถึง 3 หรือเปล่านะคะ กับเรตติ้งละครคู่เวรค่ะ ให้กำลังใจนักแสดงกันต่อค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าค่ะก็ตามลุ้นผลเรตติ้งว่าจะขยับขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ ต้องติดตามกันค่ะ ไว้จะมาอัปเดตเรตติ้งของละครคู่เวรให้ทราบในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ